ดูต่ออีกนิดนึงนะฮะไปดู Ethereum หน่อย Ethereum เนี่ยหลังจาก OP ออกมาเว้ย เฮ้ย Ethereum Gas Fee hit อีกแล้วนะ High อีกแล้วนะ Yearly High นะไม่ได้ All Time High แต่ก็ Yearly High นะครับ สูงสุดในรอบปีแล้วก็เหมือนจะเนื่องจาก Coinbase เปิดตัว Base เนี่ยแหละนะฮะเลยทำให้ค่าแก๊ส Ethereum พุ่งอีกแล้วนะฮะเนื่องจากก็เรารู้อยู่นะว่าแก๊สเนี่ยใช้ ETH นะไม่ได้ใช้ OP นะใช้แค่ OP Stack แต่ว่าใช้ ETH นะฮะเพราะฉะนั้นค่าแก๊ส ETH ก็เลยกลับมาพุ่งอีกครั้งหนึ่ง น่าสนใจนะกับโมเดลหารายได้ใหม่ของ Coinbase นะฮะอ่ะอันนี้ก็ทาง Cointelegraph ก็รายงานเช่นเดียวกันนะ New Blockchain see massive confident vote for Ethereum นะดูเหมือนว่า Coinbase จะได้รับการตอบรับที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ได้รับความเชื่อใจแล้วก็มั่นใจจากชาว ETH กันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเราไปเจาะเรื่องของการหลังจากเมื่อวานเนี่ยมี Twitter หนึ่งนะของ Base เนี่ยโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะฮะมันมีประมาณ 3-4 กระทู้เนี่ยเว็บ 3 นะครับ developer นะครับ join us นะมีการโฆษณาแล้วหลังพอ launch เปิดตัวปั๊บเนี่ย Base ก็เริ่มโฆษณาแล้วสังเกตการโฆษณานะผมพยายามจะเจาะประเด็นให้ดูว่าเขาโฆษณาไปที่ developer นะเขาไม่ได้โฆษณาไปที่พวกเรานะเขาบอกว่า developer ทั้งหลายจ๋า Web 3 developer join us a base นะครับ new open source Ethereum L2 นะครับก็บอกว่ามาเลยครับเหล่า dev ทั้งหลายฮะมาจอยกับพวกเราเลยนะ นี่ Base ใหม่เนี่ยก็คือ L2 นะเป็น Layer 2 นะเป็น Open Source ด้วยบน Ethereum นะครับ แล้วก็ Decentralized แล้วก็ Scalable สุดๆ เลยนะฮะ เริ่ม convince นะBase is built on Coinbase Builder นะ ก็ Base นี่เป็นของ Coinbase Builder เอง the world build อะไร for the world builder นะครับ design for open ecosystem เป็น open source นั่นเองนะฮะ ต่อนะ กระทู้ต่อมาบอกทำไมจะต้องมา build กับเราด้วยอันนี้คือขายของนะฮะลองดู 3 อย่างนะครับทำไมจะต้อง build กับเรา 1 คือมันอยู่บน Ethereum มันปลอดภัย 2 คือมัน empower by Coinbase Coinbase ดูแล 3 มันใช้ Open Source คือ OP Stack นะของ Optimism นะ3อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องมาอยู่กับเราเลยนะผมก็นั่งวิเคราะห์เสร็จ อันแรกไม่น่าสนใจ Secure by Ethereum Dev ทั้งหลายเขาก็ไปสร้าง Ethereum ได้แพลตฟอร์มอื่นก็อยู่บน Ethereum ไปอยู่บน Ethereum ก็เฉยๆนะไม่เท่าไหร่เหตุผลที่ 3 ก่อนกันเหตุผลที่ 3 บอกว่ามันเป็น Open Source โดยที่ใช้ Optimism FND นะฮะก็ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปอยู่บน OP ไปเลยไม่ดีกว่าหรอ ถ้าเราเป็นแฟนคลับ Optimism ขนาดนั้นเนี่ย เราก็ไม่เห็นต้องมา Coinbase นี่ เราก็ไปอยู่บน OP ดีกว่านะเราไปสร้าง OP เราก็ได้ทั้ง Ethereum ปลอดภัยแบบ Ethereum แล้วเราก็ได้สไตล์ OP แบบที่เราต้องการด้วยนะฮะผมก็เลยสรุปอย่างนี้แล้วกัน ไอเหตุผลตรงกลางเนี่ยสำคัญสุดนะครับ Empower by Coinbase นะในความคิดผมเนี่ยเหตุผลตรงกลางคือสำคัญที่สุดแล้วนะครับทำไมทุกคนต้องมา Coinbase ก็เพราะมัน empower ทุกคนต้องมา Base ก็เพราะทุกคนมัน empower ด้วย Coinbase ไง แล้ว Coinbase มีอะไรดีอ่านต่อลงมานะครับSecure by Ethereum นี่เราไม่ต้องอ่านนะ ก็ตามนั้นนะ มันก็ปลอดภัยโดย Ethereum นั่นเองนะครับ Empower Coinbase อันนี้เลยฮะ ขายของสุดๆเลย Developer on Base can benefit for seamless Coinbase product integration อย่างแรกนะ คุณจะได้ Product ที่ Coinbase เคยสร้างไว้เนี่ย เอามา integrate กับแอปของคุณ ถ้าคุณมาสร้างบน L2 ของเราเนี่ย Base เนี่ย 2 อันนี้ที่ผมพูดไปเมื่อวานจำได้ไหมเหตุผลที่แท้จริงคือ easy fiat on ramp นะฮะ easy fiat on ramp ก็หมายความว่า Coinbase เป็น exchange อยู่แล้วนะมันมีนักลงทุนที่เอา fiat มาให้ เอา USD ตรงๆมาให้ เราสามารถให้บริการคุณได้นะ แอปของคุณนะถ้ามาสร้างบน Coinbase เนี่ยคุณสามารถบอกลูกค้าของคุณเลย ID แอปของคุณได้ว่าเดินถือมาตรงๆเลยถือ USD มาเลยไม่ต้องแลก stable coin ด้วยเอา USD มาปุ้งเข้าไปเลย ได้ซื้อเหรียญคุณเลย Fiat on ramp เลยนะไอ้แบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นจุดเด่นนะของ Exchange ที่จะมาทำแบบนี้นะฮะ ก็แล้วตัวเองทำอะไรฮะ ตัวเองเก็บค่าธรรมเนียมฮะนี่ก็คือหม้อข้าวอีกหม้อหนึ่งนะ ผมต้องบอกว่าการหารายได้แบบนี้แยบยลมากๆนะฮะไม่รู้เด็กเพื่อนๆอินกับผมแต่ผมมาชอบ ส่วนตัวผมชอบดูวิธี business model นะวิธีคนอื่นเขาหาเงินกันนะว่าเขาหาเงินกันยังไงนะฮะผมก็จะว้าวๆหน่อยเวลามันมีมุกหาเงินใหม่ๆแบบนี้ด้วยนะ ผมก็พยายามคิดว่าถ้าผมเป็น Coinbase ช่วงนี้ยอดไม่ดี ไม่ค่อยมีคนมาเทรดยอดค่า fee ผมก็ไม่ค่อยได้นะ trading fee ได้น้อยนะ ผมควรจะไปหารายได้จากอะไร Exchange อย่างเราเราเนี่ย ถ้าจะได้รายได้ก็ต้องได้จากค่า fee ถ้าไม่คนมาเทรดแล้วเราจะมีอะไรได้ แต่เราก็เป็น Coinbase เราก็ไม่อยากจะไปสร้าง chain เหมือน Binance นะ ไปสร้าง BSC อันนั้นมันก็จะออกไปนอกธุรกิจเราเกินไป เราเองก็ไม่ได้มีเหรียญของตัวเองเหมือน BNB นะ มีอย่างมากก็ stable coin USDC นะครับ ไม่ได้อยากมีเหรียญเป็นของตัวเองไป speculate ต่อ ไม่งั้นมันก็จะต้องไปอีกท่าหนึ่ง ไปแข่งอีกตลาดหนึ่ง Coinbase ไม่อยากทำ Coinbase อยากจะ stick กับตัวการเป็น exchange การเก็บค่าธรรมเนียมอยู่นะ จะใช้ผลประโยชน์จากสิ่งที่ตัวเองมีเขาเรียกว่าอะไร มี license มีความน่าเชื่อถือ คนเอา fiat มาให้ แล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ ก็ต้องชมนะว่าคิดโมเดลนี้ออกมาได้นะฮะ มาคุยกับ OP แล้วสร้าง Base ของตัวเองคือ L2 ของตัวเองเพื่อที่จะดึง ดึงแอป DApp ทุกคนมา งั้น DApp จ๋า ถ้า Dev ทั้งหลายจ๋า ถ้าคุณจะไปสร้างบน OP คุณจะไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้เลยนะ คุณจะอด Fiat on Ramp ทันทีนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปอยู่มี DApp อยู่บน OP for example ลูกค้าคุณที่จะเข้ามาใน Space เนี่ยเขาก็ต้องไปแลก stable coin มาก่อนนะเพื่อจะเข้ามาใน MetaMask อะไรก็ว่าไปนะแล้วก็มา connect กับแอปของคุณแล้วก็ค่อยทำงานอย่างที่คุณว่าไป แต่ถ้าคุณมาสร้าง บนนี้นะ บน Base เนี่ย คุณบอกลูกค้าคุณได้เลยนะ เดินมาถือ USD พอ USD ธรรมดาเลยนะ แค่สมัคร Register กับ Coinbase เท่านั้นคุณก็จะได้แล้วนะครับ Coinbase ได้ลูกค้าเพิ่มอีกนะแม่งโคตรแยบยลเลยนะอันเนี้ย ก็ เป็นโมเดลที่ ก็เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะฮะก็สรุปคือ Dev ก็จะได้เรื่องของ integration ไป แล้วก็ได้ Fiat on Ramp ไป หลังจากนั้นเนี่ยได้เรื่อง acquisition tools to serve 110 million นะ verify user ก็คือจะได้ผลประโยชน์จากการที่ Coinbase มีลูกค้ากว่า 100 ล้านคนไม่ได้เริ่มจากศูนย์แน่นอน Coinbase พร้อมจะเข้ามาใช้ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ย ไอ้ dev ทั้งหลายเนี่ย น่าจะเริ่มทยอยมานะหนึ่งคือมันน่าสนใจไหมมี Fiat on Ramp มีลูกค้าเริ่มต้นให้เลย แล้วก็ integration และอุปสรรคต่อมาของ dev คืออะไรรู้ไหม กูขี้เกียจเขียนใหม่ คือเขียน EVM มาไง เขียนในแพลตฟอร์มอื่นมา เขียนใน OP มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ถ้ามา Base แล้วต้องเขียนใหม่ก็ไม่เอานะ ปรากฏว่า Base บอกไม่ต้อง Base เนี่ย full EVM compatible งั้นคุณมาทั้งดุ้นเลย ไอ้ที่คุณเคยเขียนอยู่กับที่อื่นอ่ะ คุณเอามาลงกับเราเลยนะฮะ ใช้ได้นะฮะ อาจจะโมนิดหน่อย อะไรแบบนี้นะโหโคตรโคตรดึงดูดสุดๆเลยนะ ถ้าเป็น dev นี่คือแบบ เออว่ะไม่ต้องแก้อะไรเยอะ ไปลองกันดีไหมนะเราก็ได้รายได้เพิ่มด้วย win-win กันหมดเลยนะครับดึงเข้า space อันนี้ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งแล้วกันที่น่าสนใจนะครับเนี่ยอันนี้ใช้ OP Stack นะใช้ OP Stack ในการทำฉลาดเพราะตัวเองไม่มีความรู้ในการทำ L2 นะฮะเราก็เลยไปใช้ OP ทำโดยใช้เครื่องมือที่ชื่อ OP Stack ในการทำ OP ก็ไม่ได้โง่นะฮะเอ้ยไปทำให้เขาฟรีทำไม ไม่ได้ฟรี เพราะว่าเราก็ได้ลูกค้าของเจ้า Coinbase มาด้วย แล้วพอผ่าน OP Stack เนี่ย มันก็ได้ reward double กลับมานะ สรุปมัน win กันทั้งหมดนะก็ นะ เป็นธุรกิจ business model ที่น่าสนใจนะ แยบยลอยู่เหมือนกันนะ ก็อุตส่าห์ come up with good idea ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เอาให้ดูอาจจะมีข้อเสียอยู่แต่ยังต้องขอย่อยข้อมูลกันนะ มองไม่ค่อยออกวันๆก็นั่งคิดๆไปเรื่อยๆนะไม่รู้จะตกผลึกเมื่อไหร่